ริยมหาพุทโธ กลินิตมหามุนี
ค่ะปู่บอกว่าจะลงองค์เด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ
อำนาจวาสนาสิริมหาพุทธ บุญเก่ากรรมใหม่ที่สร้างมา ขอบุญอย่าได้อำนาจวา แห่งโพธิสัตว์
ปู่ลงแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะเสียงก็เปลี่ยนแล้วเด้อนะคะท่านผู้ชม ปู่บอกว่า องค์จะลงแล้ว
วาจาใดที่มนุษย์เคยขอ วาจาใดที่มนุษย์เคยมีมา ขอครั้งในการเวลาแห่ง นิมิตตังหมาพุทโธญาติโยม เออลูกหลาน อืมไก่ไก่คุยมาเว้ากันมวนมวน มาขอคุณงามความดี มาเป็นสิริมหาพุทโธดังคำเล่าว่า เออสร้างง่าสร้างน้อยสร้างใหญ่ เออเอินกินเอินใส่วงวานคณามิตร เออ
มาแต่ไกลอยู่ปู่เจ้าค่ะ
อืมมีโศกละน้อย
สิบวันสาหาบันลือเจ้าค่ะ
ทุกแห่งหนผู้คนหลั่งไหลขอผ่านพบ ด้วยวาจาน้อมนบเกศแก้วเกษา เห็นเป็นคุณงามแห่งดวงตา ไม่ว่าใจเจ้าจะงามนักหนาดังฟ้าและแผ่นดิน ขอน้อมนิดดวงเดือนดวงดาวจงบังเกิด ขอให้เจ้าได้เป็นองค์สมประสงค์เถิดน้อยเด้อเข้ามานี่เบิ้งหน่อยสิได้บ่ละน้อย
ได้ละปู่ได้เจ้าค่ะ
เออนี่เขียนได้แม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
เคยเขียนใส่แต่ใบใหม่ใบไหลตัวละลูก
เจ้าค่ะ
มือนี่เขียนใส่นี่บ่
เอามัน
แม่นครับ
เจ้าค่ะ
ขาวๆนี่ล่ะค่ะจะแจ้งๆนะปู่
เขาจะได้ชัด
เออ
เจ้าค่ะ
เขียนใส่นี่
เจ้าค่ะ
มีวิริยะมหายานเคยซื้อหวยอยู่บ่ละนั่งนั่งอยู่นี่
ซื้อเจ้าค่ะ
จ้า
ซื้อบ่ถือซื้อบ่ได้
จ้า
อยากได้บ่น้อยมื้อนี้
ไว้สิมานี่ก็อยาก้ได้ล่ะครับ
อยากได เจ้าค่ะ
อยากได้บ่น้อย
แม่น
ได้จ้า
อยากได้ก็สิให้เพิ่นว่า
สามตัวคักๆบึกนี่นะปู
เออ เพิ่นว่าข้างหนึ่งเทื่อเดียว เขียวเขียวแหล่แหล่ มือหน้ามาให้สวยๆงามๆให้ตาเบิ่งเด้อ
จ้
ครับ
มื
า
โอ้ยมันหนาแหล่หนาดำละซื้อเลขบ่ถึง
อนี่ ผู้นี่กะแลผู้นี่กะเขียว เออมันเป็นจังไดล่ะเนาะ
มันฮ้อนปู่มันฮ้อน
โอ้ยย้อนมันถึงเลขกินนี่แหละ
มันห่อนในจิตในใจกะละเวกหมาย่านบ่เกิดบ่น้อย เนาะ ปูกะมีสอยใส่คือกันนี่เห็นบ่นี่
จ้า
นี่
อยากได้อันเลื่อมๆไหม
เจ้ามีบ่ละน้อย บ่มีสิให้
เอาไปจำเหรอครับปู
เอาละ วันทามิมหาพุทโธเพิ่นว่าล่มมาโกดมหาชาติกำเนิดเพิ่นว่า เพิ่นว่าคนนี่มันหิวนี่ ผู้ใดก็ห้ามบ่ได้เลย ความอยากความหิวนี่ ความแมนความดีความใดหน่อยจับกระดาษไว้ให้ปูเบิ้งนี่ เออ จับไว้เบิ่งจับไว้ดีๆ สิเขียนเบิ่งงามๆบ่ได้เฮียนหนังสือมาโดนละละ ทุกอย่างก้าวเพราะซอใดบ่มีนิมิตตังมหายานเป็นบัณฑิตนั่งเขาดอกน้อย มีแต่เกียดเขียดถูๆตามหูปูหูปลาไปทะละ มือนี่สิเขียนสิวาดภาพขุนใดก็ให้เจ้าจื้อเจ้าจำเด้อหน่อยเด้อ
จะเป็นปริศนาแล้วปู
บ่ว่าเป็นอัฏฐมหายานใดก็ขอให้เป็นคุณมั่งคุณมี เป็นพญาอริยนาสงฆ์พหลอริยเมตไตรมหายานลิขิตแห่งบุญกรรมซื่อนางอีหยังก่อหน่อยบอกไม่เบิง
นางสาวธัญพร พรดีเจ้าค่ะ
ละบักอีกสองตัวนั่นมันหายไปใส่
โตปุ่นอยู่ปุ่น
จอบอยู่แถวนี้เหรอปู
เอามานั่งนี้
ไปแต่ละ ไปเข้าไป ไปอีกตัวนึงอยู่ใส่
ไปอีกสองตัว
สองตัวอยู่บันไดล่ะ
นั่นดิ
สีชมพู
อืม
นี่นี่นี่
นี่บ่พ่อใหญ่ผู้นี้ดอกผู้น้อยผู้นี้บ่ผู้หนึ่ง
ไปผู้หนึ่งอีกล่ะ
ผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่งเสียบ่ลูก เสียก็ได้สองโตทะแล้วหน่อย
โอ้ยเอาสามเอา
ไว้
บ่ได้ใช่ล่ะ
สาม
ได้เลยอีกคนนึงอ่ะมาอุ้ยมันสิบ่ได้สามตัว
มาแม่สีชมพูด้วย
อ้าว
ใส่ล่ะ
จับเบิ่งโต๊ะที่หนึ่งมีมาเป็นว่าจา
ผู้ใดล่ะอยู่บันไดไปเอิ้นมา
ไหนอยู่ไส
สัตว์อำนาจวาสนาจับไว้
เจ้าค่ะ
หันข่อยเขียนสร้างไงเจ้าก็อย่าว่าสร้างไงเด้อเป็นพญาสร้างเด้ ได้ยินบ่ หันเพิ่นว่าเพิ่นสิเขียนพญาสร้างนี่เพิ่นก็สิเขียนจังซี่เขียนบ่งามก็อย่าอย่าว่ากันเด้อนี่นี่นี่มอนี่ยินบ่พญาสร้าง
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเอิ้นมา เร็วเร็วเร็วใส่ล่ะ
เร็วเร็ว
เออ ไปใส่ล่ะเอานางลง
สิเขียนพญาสร้างพายงามให้ได้ยินบ่นี่ นี่พญาสร้างได้ลูก
สาธุเจ้าค่ะ
ให้เจ้าจำไว้ในจิตจำไว้ในใจจำไว้ในสมองหน่อยๆใหญ่ๆเจ้า ว่าพญาเลขถ่ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่เจ้ามาขอพญาตาคำตานี่แม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
พญาปูคำตานี่
แม่นเจ้าค่ะ
สิเขียนเป็นยันตามหายานว่าโพธิสัตว์ญาณอำนาจวาสนามหาชาติกำเนิดนี่เจ้าว่าเลขหยัง
สามเจ้าค่ะ
หรือเจ้าว่าคนสมัยคู่มือเขาที่เขียน
บ่นางหลับบ่นาง
นี่ เจ้าว่าเลขหยัง
เลขสามไทยเลข
พญาสร้างนี่ยกให้เพิ่นเบิ่งเตียละเลขสาม
<laughs> นี่เจ้าค่ะ
อ่ะ
เออเจ้าค่ะ
บัดนี้มีพญาสร้างแล้วพระอริยเมตไตรมายาน
อีหยัง
พญาพหุน
สามสาม
เฮาสิเป็นโยธินพยุหะมหาพหุนนี่ มันก็ต้อง เอาใบนี่ใส่เอิกเจ้าของไว้นี่แนบไว้ทั้งอกเลย
เออสามคนพุ่น
บัดนี้นายผู้นี้ซื้อนายหยัง
นายปริมแสงมาศ
นายปริงแสงมา
ปริมปริม
นายปริม
เขียนด้วยวัฏมหาพุทโธสิเกิดเป็นพญาอนุสงค์ว่า อริยเมตไตรเพิ่นว่า สิบังเกิดเป็นอนุสงค์ได้หรือไม่ พุทธทาวาสอำนาจเมตไตรมายานหนุมานผู้เพิ่นอยู่ขุนเขาแต่เจ้าเฮ็ดจังไดเจ้าสิขามแม่น้ำเนรัญชลาได้กัน เฮ็ดจังไหนสิขี่ได้เฮ็ดจังไหนสิไปได้ ต้องมีมากายสิทธิ์แม่นบ่ลูกครับ มานั่นเพิ่นซื้อนายอีหยัง หมู่เจ้าก็ตอบบ่ได้ยันตามหายาน ว่าพญาอัฏฐมหายานนี่ ให้มัน ให้มันดีให้มันมีให้มันแม่ ให้เป็นขุนแห่งอริยเมตไตร พญาปูอริยเมตไตรมหาพุทโธในครั้งสามหรือเลขสอง
เลขแปดครับ
โยกให้เขาบึ้งบึ้ง
เลขแปดครับ
เจ้าว่าเลขหยัง
เลขแปดครับ
เอาว่างลงอีกบางสีเขียนเป็นมัดแปด หันมัดมันก็สิเขียนจังสิ ได้ยินบ่
แปดแปด
เจ้าว่าเลขหยัง
เลขแปดครับ
แปด
เจ้าก็ว่าเลขแปด
ครับ
บวกกันเข้ามันสิเป็นอีหยัง
แปดสอง
สองสิบหก
สามแปด
เท่าใดก็เอาเด้อหน่อยหมดนี่เนาะ
สามแปด
นะครับท่านผู้ชม
สามแปด
สามแปดเนาะ
ยกให้เขาเบิ่งหน่อย
ยกให้เขาเบิ่งครับ
สามแปด
โอ้ สามแปดครับ
สามแปดนะคะฝั่งโน้น
ให้ออกอยู่ทั้งทั้ง บ่ต้องกลับ
หันมาที่นะ
บ่ต้องแอบ
โอ้บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ บ่ต้องแอบ
ครับ
สามสิบแปดนี่ละ
สามสิบแปด
ได้สามสิบแปดสองโต๊ะทั้งทั้งนี่บ่ต้องแอบบ่ต้องกลับ
สกัดพิมพ์มาหน่อยเด้อ
เออเขียน
ฟังเด้อบ่ต้องแอบบ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับครับ
ไม่ต้องกลับ ปูพญาคำตาให้หันผู้ใดมีกะละเวกด้วยแสนด้วยล้านล่ะผู้ใดสิบ่เอาไก่มาให้ตามีบ่น โตหน่อยโตใหญ่ก็มีมาเด้อน้ำคนละถังก็มีมาเด้อ ได้ยินบ่
ได้ยิน
สามสิบแปด
จ้า
สามสิบแปดนี่ละ บ่ต้องแอบบ่ต้องกลับ อยู่ทึ่งๆข้างล่างบ่ได้ฮู้
ครับ
อยู่ทึ่งๆอยากได้อิหยังอีก
อยากได้สามตัวจ้า
ไปใส่ล่ะผู้หนึ่ง
นี่ครับ สามสิบแปด
นี่บอกบักโตแห้ง เอา
เหลือ
ได้เหลือตัวใดบาทหนึ่ง
ได้สามตัว
สามตัว
ได้สามตัวกับข้างล่าง
มหายานบุญยฤทธิ์อำนาจวาสนา
ตัวที่สาม
ฟังนะ อัฏฐมหายาน
ครับ
หันหัวขวมมันเป็นหกแมนบ่ แต่ว่าหกจังสี่บ่ให้ สี่ให้จังสี่ เนี่ย
ครับท่านผู้ชม
เอาแสนเอาล้านบ่ต้องแอบบ่ต้องกลับ
เก้าสาม
ได้ยินบ่ลูก
เก้าสามแปด
แปด
เอาไปหน่อย
พิมพ์พิมพ์นะครับช่วยกันพิมพ์
เก้าสามแปด
ใส่ยกมาแน่ให้ทายน้ำแน่
สาม
ไม่ต้องกลับครับเดี๋ยวผมจะรวมให้อีกที
เก้าสามแปดนะครับท่านผู้ชมนะครับเก้า
จะรวมที่หนึ่งเนาะเก้าสามแปดแล้วก็สามแปดนะครับ
นะครับนี่นะครับท่านผู้ชม
เนี่ยบ่ต้องแอบบ่ต้องกลับ เก้า สามแปดเก้า สามแปด
ครับ
สา
บ่น้อย
ยินครับ
ได้ยินไหม ได้ยินไหม เก้า สาม แปด
สา
เก้าสามแปดบ่ต้องแอบบ่ต้องกลับด้วยหน่อย
ครับ
โดดดีลงเลย
โดดดีดงเลย
โดดดีลงเลย